นิยายเสียงเรื่อง Bad Love Deal หนี้รักแสนร้าย ประพันธ์โดย seXus EP 7 ตอนจบ บ่ายวันนั้นพวกเขานั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่พีคซุกในอ้อมแขนพ่อกินไอศกรีมอย่างอร็ดอร่อย เปื้อนแล้ว เอกภพพายิบทิชชู่เช็ดปากให้ลูก ขอบคุณครับ เขาหันมาส่งขวดน้ำให้ณิชมน เหนื่อยไหม ไม่เท่าไหร่ เธอตอบเรียบๆแค่มองเห็นลูกชายเบิกบานใจแบบนี้เธอก็หายเหนื่อยแล้ว พีค เอกภพเรียก ไปดูโชว์ปิดสวนสนุกกันไหมมีดอกไม้ไฟด้วยนะ ไป เด็กน้อยกระโดดลงจากตัก ไปครับ พีคจับมือแม่ เด็กชายตัวเล็กคว้ามือแม่ไว้ข้างหนึ่งอีกข้างก็จับมือพ่อแน่น ณิชมนสบตากับเอกภพแล้วเผลอยิ้มออกมา ระหว่างที่ดูขบวนแห่การแสดงของเหล่าตัวการ์ตูนคนมารอดูหนาแน่นมากๆเอกภพจึงอุ้มลูกชายขึ้นแบกไว้บนบ่าเพื่อจะได้ดูการแสดงได้ชัดเจน พีคตาโตด้วยความตื่นเต้นดีใจณิชมนยืนมองสองพ่อลูกได้ยินเสียงหัวใจตัวเองที่กำลังส่งสัญญาณว่าบางทีการให้อภัยอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างที่คิด ค่ำคืนแสงไฟเมืองฮ่องกงส่องระยับอยู่ด้านนอกกระจกบานใหญ่ห้องสวีทหรูของโรงแรมระดับ5ดาวอาบด้วยแสงไฟนวลละมุนเสียงหัวเราะของครอบครัวดังแว่วในอากาศหลังมื้อเย็น น้องพีคที่เพิ่งอิ่มท้องและสนุกสนานมาทั้งวันในสวนสนุกซุกตัวหลับตาพริ้มในอ้อมแขนของคุณวารุณีอย่างหมดแรง ขณะทุกคนกำลังแยกย้ายเข้าห้องพักคุณวารุณีกับคุณสิริวัลก็สบตากันนิ่งๆคล้ายส่งสัญญาณลับบางอย่างที่ไม่มีใครทันสังเกต เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันนั้นขณะลูกชายและหลานสะใภ้พาน้องพีคไปวิ่งเล่นกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ในสวนสนุก ย่ายายกลับแอบไปยังศาลเจ้าเก่าแก่ชื่อดังในฮ่องกงจุดธูปขอพรจากเทพเจ้าด้วยใจจริงขอให้ลูกสาวลูกชายทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันรักกันยั่งยืน และที่สำคัญขอให้มีลูกเพิ่มอีกสัก 2-3 คนเพื่อให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่นสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม สงสัยเจ้าเล็กจะเหนื่อยมากเลยนะ วารุณีลูบศีรษะหลาน คืนนี้ย่าขอนอนกับหลานนะคะ เธอหันมาบอกณิชมนนานๆทีจะได้กอดหลานนอน ณิชมนพยักหน้าได้ค่ะงั้นหนูไปนอนกับแม่ก็ได้ค่ะ หญิงสาวหันไปที่คุณสิริวัลแต่อีกฝ่ายกลับรีบปฏิเสธ ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ แม่นอนไม่หลับถ้ามีคนนอนด้วยอายุมากและชอบนอนคนเดียว แต่แม่ ไปนอนกับเอกภพสิสิริวัลว่าเหมือนไม่มีอะไรห้องเขาเตียงใหญ่ หนูนอนโซฟาได้ค่ะณิชมนรีบแก้ตัวหน้าร้อนเผา โซฟามันแข็งเอกภพที่เงียบมาตลอดเอ่ยขึ้นผมไม่ใช่ปีศาจสักหน่อยกลัวอะไรณิชมนจ้องชายหนุ่มตาเขียวในใจตะโกนว่าคุณนั่นแหละตัวอันตรายยิ่งกว่าปีศาจ ในขณะที่เธอกำลังเถียงกับเอกภพนั้นประตูห้องทั้งสองบานก็ปิดพร้อมกัน ปังปัง แม่ณิชมนเคาะประตูเปิดสิคะ ไม่มีเสียงตอบมีแต่เสียงหัวเราะเบาๆของพีคที่ได้ยินแว่วๆเธอหันกลับมาเจอเอกภพยืนพิงผนังยิ้มน้อยๆดูเหมือนคุณไม่มีทางเลือกณิชมนสะบัดหน้าเชิดจมูกรั้นๆขึ้นแล้วเดินผ่านเข้าห้องนอนโดยไม่พูดอะไร แสงสลัวจากภายนอกทอดเงายาวบนพื้นห้องนอนณิชมนยืนนิ่งข้างเตียงคิงไซส์นิ้วมือบีบชายผ้าคลุมแน่น คุณนอนฝั่งไหนก็ได้เอกภพผายมือหรือถ้าไม่สบายใจผมนอนโซฟาก็ ไม่ต้องเธอตัดบทแค่อย่าล้ำเขต มุมปากเขากระตุกเล็กน้อยครับ ทั้งคู่ขึ้นเตียงคนละฝั่งราวกับมีเส้นแบ่งล่องหนตัดผ่านกลางที่นอนเสียงผ้าเสียดสีกันดังเบาๆก่อนจะเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงครางแผ่วของเครื่องปรับอากาศ5 นาทีผ่านไปเหมือนชั่วโมง พีคนอนหลับหรือยังเอกภพเอ่ยทำลายความเงียบ บอกแล้วว่าจะไม่คุย เขาว่าเสียงอ่อนวันนี้เขาวิ่งทั้งวันคงจะเหนื่อยมากณิชมนขาบริมฝีปากล่างภาพลูกชายที่หัวเราะคิกคักขณะกอดตุ๊กตาสไปเดอร์แมนผุดขึ้นในหัวมุมปากค่อยๆยกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตาพีคมีความสุขมาก ขอบคุณที่พาเขามาเที่ยวเธอกระซิบ เอกภพเงียบไปครู่ผมต่างหากที่ควรขอบคุณ เธอจ้องเพดานมืดๆพยายามเพิกเฉยต่อไออุ่นจากอีกฟากของเตียงต่อจังหวะลมหายใจที่ดังชัดเจนในความเงียบ นิดเสียงทุ้มต่ำแหบพร่า4 ปีที่ผ่านมาไม่มีคืนไหนที่ผมไม่นึกถึงเสียงหัวเราะของคุณ อย่าพูดเลย ผมรู้ว่าทำผิด รู้ว่าไม่มีคำขอโทษไหนจะลบความเจ็บปวดเขาพูดต่อราวกับไม่ได้ยินแต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า เสียงเอี๊ยดของเตียงดังขึ้นณิชมนรู้สึกได้ว่าเขากำลังเคลื่อนตัวเข้ามา นี่คุณอย่าเข้ามาใกล้สิเธอเตือนแต่เสียงสั่นเล็กน้อย ผมแค่อยากเห็นหน้าคุณ ความมืดไม่อาจปกปิดประกายตาที่เธอจำได้ดีแม้จะผ่านมาหลายปี ผมไม่เคยหยุดรักคุณไม่เคยแม้แต่วินาทีเดียว คุณภพ น้ำเสียงเธอสั่นไหว ผมรู้ว่าคุณยังไม่พร้อมจะให้อภัยเขายื่นมือมาแตะมือเธอเบาๆแต่ขอแค่อย่าผลักผมออกไปจากชีวิตคุณอีกเลย นิ้วมือหนาสานประสานกับนิ้วเรียวณิชมนไม่ได้ชักมือกลับเอกภพไม่อาจห้ามใจได้อีกเขาโน้มตัวกดริมฝีปากหนักหน่วงบนกลีบปากหญิงสาว ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์รีดอะไร ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง เด็กด้วยยอมรับสักทีนะว่าคุณก็รักผมอยู่ ณิชมนยิ้มทะเลนใส่ตาเขาแล้วทำจมูกเชิดเชิดอย่างลูกคุณถือดีว่าฉันบอกว่ารักคุณตอนไหนกัน ถ้าคุณยังปากแข็งอีกผมจะทำให้คุณบอกรักผมทั้งคืนเลย สิ้นคำเขาก็โชว์บริมฝีกร้อนเผาจูบปากเธอที่บัดนี้ให้รสชาติหวานละมุมรัดรึงใจยิ่งกว่าเดิม ณิชมนตอบสนองเขาโดยไม่อิดออดสอดแขนโอบรอบเอวแทรกนิ้วไล้ผมตรงท้ายทอยเขาตอนนี้กลิ่นจากเขาคลุกเคล้าเป็นหนึ่งเดียวกับเธออีกครั้งและอีกครั้ง เช้าตรู่ของวันใหม่แสงอ่อนๆลอดผ่านม่านบางบรรยากาศยามเช้าอบอุ่นด้วยกลิ่นกาแฟผสานกับข้าวต้มหอมกรุ่น อ้าเก่งจังลูกวารุณีป้อนผลไม้ให้หลานกินหมดเลย พี่เคี้ยวตุ้ยๆพลางแกว่งขาตาไม่ละจากการ์ตูนในแท็บเล็ต เอกภพเดินออกมาในเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นผมยังชื้นจากการอาบน้ำเขาหยิบแก้วกาแฟยิ้มกว้างอย่างคนอารมณ์ดี ไม่นานประตูห้องนอนเปิดอีกครั้งนิดมนก้าวออกมาด้วยท่าทีไม่ค่อยปกติเธอรวบผมสูงสวมเสื้อคอปกกระดุมถึงคอเดินตรงไปหาลูกชาย อรุณสวัสดิ์จ๊ะ แม่ครับพีคชี้นิ้วน้อยคอแม่แดงๆยุงกัดเหรอครับ ห้องเงียบสนิท ณิชมนแข็งทื่อมือที่ยื่นไปลูบหัวลูกค้างกลางอากาศใบหน้าร้อนเผาจนแทบเป็นไฟ สิริวัลสำลักกาแฟรีบแก้สถานการณ์ใช่จะยุงฮ่องกงมันดุ ดุแค่ไหนครับเด็กน้อยเองขมองถามต่อ ดุมากเลยค่ะวารุณีเสริมพยายามกลั้นยิ้มแถมยังตัวโตมากแน่ๆย่าว่า พริกตาโตยุงตัวโต มันกัดแม่งั้นคืนนี้พีจะช่วยแม่ไล่ตียุง เมื่อเด็กชายเอ่ยจบทุกคนก็ระเบิดเสียงหัวเราะขึ้นพร้อมกันสิริวัลหันไปกระซิบกับวารุณีทั้งคู่ยิ้มกันอย่างรู้ทัน เอกภพที่ยืนจิบกาแฟอยู่ถึงกับสำลักไอเบาๆเพื่อกลบเกลื่อนเสียงหัวเราะแววตาเป็นประกายด้วยความสุข ณิชมนยืนนิ่งราวกับหุ่นใบหน้าร้อนเผาด้วยความเขินอายสุดๆก่อนจะพูดว่าขอตัวไปจัดการยุงตัวโตก่อนนะคะ พูดจบเธอก็หมุนตัวเดินเร็วปรือเข้าห้องครัวปลายผมหยักไหวตามแรงสะบัด ณิชมนเดินลงส้นเท้ากระแทกพื้นห้องครัวดังตึง ตึง ตึงเข้ามาในครัวด้วยใบหน้าแดงระเรื่อปนโกรธจัด ดวงตาคู่งามวาววับราวกับจะปล่อยสายฟ้าใส่คนตัวสูงที่ยืนจิบกาแฟอย่างอารมณ์ดีอยู่ตรงมุมครัว เพราะคุณคนเดียวเลยเธอโพล่งออกมาเสียงคุณทำให้ฉันอายแทบแทรกแผ่นดินหนี เอกภพหันมายิ้มกรุ้มกริ่มรอยยิ้มที่ทำเอาใจคนมองเต้นผิดจังหวะแม้ในวินาทีที่โกรธที่สุดเขาวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะก่อนจะเดินเข้าไปหาหญิงสาวอย่างใจเย็น ขอโทษครับ แต่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเสียงทุ้มกระซิบเบาชิดใบหูผมจะประทับรอยรักบนตัวคุณในที่ที่ไม่มีใครเห็น ใบหน้าของณิชมนร้อนวาบยิ่งกว่าไอน้ำจากกาแฟที่ยังอุ่นในแก้วเธอเบิกตากว้างก่อนจะทุบมือเบาๆลงบนอกเขา ยังจะมีครั้งหน้าอีกเหรอ เอกภพหัวเราะเบาๆก่อนจะรวบมือเรียวทั้งสองของเธอมากุมไว้แน่นสายตาของเขามีประกายบางอย่างที่เปลี่ยนไปจริงจังกว่าเดิมลึกซึ้งกว่าเดิม นิดแต่งงานกับผมนะ เธอชะงักงันไม่ทันได้ตั้งตัวร่างสูงก็ล้วงเอากล่องกำมะหยี่เล็กๆออกมาจากกระเป๋า และเปิดออกเผยให้เห็นแหวนเพชรเม็ดงามที่เปล่งประกายระยิบระยับในแสงไฟห้องครัวเขาหยิบมันขึ้นมาแล้วสวมลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอด้วยมือที่สั่นเพียงเล็กน้อย แหวนนี่เป็นแหวนประจำตระกูลผมตั้งใจจะสวมให้คุณตั้งแต่เมื่อ4 ปีก่อนแต่คุณดันหนีไปก่อน เสียงเขาแผ่วลงแต่ผมหวังว่ามันคงไม่สายเกินไปสำหรับวันนี้ ณิชมนเม้มปากแน่นหัวใจเต้นโครมครามจนกลัวอีกฝ่ายจะได้ยินเธอสูดลมหายใจลึกแล้วแกล้งพูดกลบเกลื่อนทั้งความตื้นตันและความเขิน มาขอแต่งงานในครัวแบบนี้ไม่โรแมนติกเลยสักนิด เอกภพหัวเราะน้อยๆก่อนจะโน้มตัวลงกระซิบอย่างขี้เล่น งั้นเดี๋ยวผมจะเหมาเรือสำราญจ้างวงออเคสตรามาบรรเลงเพลงรักกลางทะเลฮ่องกงแล้วจุดพลุสักพันลูกแล้วค่อยขอแต่งงานใหม่อีกครั้งดีไหม หญิงสาวเบ้ปากหัวเราะเบาๆพลางพูดกลั้วเสียงขำ ไม่เอาเปลืองเงินเอาไว้เก็บให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่า ชายหนุ่มยิ้มกว้างก่อนจะโน้มตัวลงจุมพิตแผ่วเบาบนหน้าผากของเธอรอยจูบที่เต็มไปด้วยความรักและหวงแหน ผมรักคุณที่ตรงนี้แหละเขากระซิบเสียงนุ่มที่คุณคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอในขณะที่คุณดูแลคนอื่นก็ให้ผมได้ดูแลคุณนะ ค่ะ เอกภพยกมือขึ้นประคองใบหน้าเธอด้วยความทนุถนอมนิ้วหัวแม่มือลูบไล้แก้มที่ยังคงเปียกชื้นด้วยน้ำตา ดวงตาทั้งคู่สบประสานราวกับกำลังอ่านความรู้สึกลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ นิด เขากระซิบลมหายใจอุ่นรินรดใบหน้าเธอ ณิชมนหลับตาลงช้าๆรับรู้ได้ถึงความใกล้ชิดที่ค่อยๆลดลงจนกระทั่งริมฝีปากอุ่นของเขาแต่สัมผัสริมฝีปากเธอเบาดั่งสายลมฤดูใบไม้ผลิ จูบแรกแผ่วเบาราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปกลัวว่านี่เป็นเพียงความฝัน ณิชมนตอบรับด้วยการเอื้อมมือขึ้นโอบรอบลำคอเขาดึงให้เข้ามาใกล้กว่าเดิม จูบที่เริ่มต้นด้วยความอ่อนโยนค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นจูบที่ลึกซึ้งเต็มไปด้วยความโหยหาที่สะสมมานานถึง4 ปี เขาดึงเธอเข้ามาแนบชิดจนรู้สึกได้ถึงการเต้นของหัวใจที่สั่นระริกไปพร้อมกันริมฝีปากเคลื่อนไหวราวกับกำลังสื่อสารทุกคำรักที่ไม่อาจเอ่ยเป็นวาจา ทุกความคิดถึงที่กัดกินหัวใจมาตลอดเวลาที่ต้องแยกจากกัน เมื่อคลายจูบออกทั้งคู่ยังคงแนบหน้าผากชิดกับลมหายใจถี่กระเพื่อม ฉันรักคุณ ณิชมนกระซิบเสียงสั่นไหวด้วยอารมณ์ เอกพลืมตาขึ้นน้ำตาคลอเบ้าผมรักคุณมากกว่าชีวิตตัวเองมากกว่าลมหายใจมากกว่าทุกสิ่งบนโลกนี้รวมกัน เขาจูบหน้าผากเธอจูบตาจูบแก้มราวกับต้องการจะประทับรอยรักไว้ทุกตารางนิ้ว2 สัปดาห์ผ่านไป แสงอ่อนยามเช้าทอดยาวบนถนนสายเล็กสายลมพัดใบไม้ไหวเบาๆพร้อมเสียงนกร้องระรัว กำธรยืนนิ่งอยู่หน้าคาเฟ่สายทารักสายตาเขาจับจ้องอาคารสไตล์ยุโรปสีครีมที่ทอดตัวงดงามท่ามกลางธรรมชาติแทนที่ร้านไม้หลังเก่าที่เขาเคยออกแบบด้วยมือของตัวเอง ความทรงจำพรั่งพรูขึ้นมาวันที่เขาวัดระยะเขียนแบบเลือกไม้ทุกชิ้นด้วยความตั้งใจ วันที่เขาช่วยเธอเลือกโต๊ะเก้าอี้แม้กระทั่งของเล่นเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่เขาไม่เคยลืมสักอย่าง แต่ทุกสิ่งที่เขาสร้างไว้ได้จากไปแล้วเหมือนกับความหวังในใจที่ค่อยๆมาลายหาย เขาปิดเปลือกตาลงภาพวันแรกที่เห็นเอกภพยังคมชัดในความทรงจำไม่ต้องมีใครบอกเพียงแค่เห็นสายตาของณิชมนที่มองชายคนนั้นกำธรก็เข้าใจทันทีมันคือสายตาที่เขาไม่มีวันได้รับ สายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพันลึกซึ้งที่เขาไม่อาจแทรกเข้าไปแม้จะพยายามเพียงใด 4 ปี เขาใช้เวลา4 ปีเต็มอยู่เคียงข้างเธอคอยช่วยเหลือคอยดูแลรอคอยวันที่เธอจะเปิดใจแต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นเพียงรอยยิ้มสุภาพและคำปฏิเสธอันนุ่มนวล ในขณะที่เอกภพใช้เวลาไม่ถึงเดือนก็ได้ครองหัวใจเธอกลับคืน กำธรยิ้มขมขื่นลมหายใจที่ผ่านริมฝีปากพร่าเบา บางทีความรักก็ไม่ได้วัดกันที่เวลา บางทีมันอาจเป็นเพียงประกายตาวินาทีเดียวระหว่างคนที่เคยมีหัวใจผูกพันกันบางทีมันอาจเป็นสายใยที่ไม่เคยขาดแม้ระยะทางและเวลาจะพยายามตัดมันออกจากกัน กำธรหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะตัดใจหันหลังเดินจะกลับไปขึ้นรถแต่เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มของรถโฟร์วีลหรูที่แล่นเข้ามาในบริเวณร้านทำให้เขาหยุดฝีเท้าโดยอัตโนมัติ รถคันนั้นจอดสนิทและไม่ต้องเดาเลยว่าใครคือเจ้าของ เอกภพประตูรถเปิดออกณิชมนก้าวลงจากรถพร้อมอุ้มลูกชายวัยกำลังซนไว้ในอ้อมแขน ด้านหลังมีคุณวารุณีกับคุณสิริวัลที่กำลังพรุงพรังด้วยถุงของฝากของเล่นและของตกแต่งร้านจากการท่องเที่ยวที่ผ่านมา ท่ามกลางความวุ่นวายของการขนของเสียงเล็กๆใสๆดังขึ้นอย่างดีใจสุดขีด พ่อทอน เสียงนั้นดังแหลมตรงเข้ากลางอกของกำธร เขาหันขวับโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วต้องพยายามปรับสีหน้าให้เป็นรอยยิ้มแม้มันจะเจือจางไปด้วยความปวดร้าว น้องพีคปีนลงจากอกแม่แล้ววิ่งดุกดิกเข้ามาหาเขาอย่างไร้เดียงสาตาเป็นประกายระยิบ พ่อทอนผมไปดูสไปเดอร์แมนตัวโตมาด้วยแล้วก็มีเฮาด้วยตัวเขียวๆเลย เด็กชายเล่าโม้พร้อมออกท่าทางประกอบอย่างตื่นเต้น กำธรก้มลงรับตัวเด็กเข้ามากอดไว้แน่นๆจนหัวใจเขาสั่นไหวไปหมด เยี่ยมไปเลยครับเขาฝืนยิ้มลูบผมเด็กชายอย่างแผ่วเบาทั้งที่ข้างในมันสั่นไหวจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ณิชมนเดินตามลูกชายมาเงียบๆก่อนจะหยุดอยู่ตรงหน้ากำธรเธอส่งยิ้มบางให้เขา คุณเอกภพพาน้องพีคไปเที่ยวสวนสนุกที่ฮ่องกงค่ะเธอถามน้ำเสียงอ่อนโยน กำธรพยักหน้าช้าๆก่อนจะเอ่ยแผ่วเบาร้านคุณนิดทำไมสวยกว่าที่ผมออกแบบไว้เยอะเลย ไม่หรอกค่ะคาเฟ่ที่คุณธรออกแบบให้สวยกว่าตั้งเยอะแต่คนบางคนชอบเอาแต่ใจทำอะไรไม่ปรึกษานิดเลย ณิชมนยิ้มให้เขาอีกครั้งพลางปลายตามองไปที่เอกภพ เอกภพยืนดูอยู่ห่างๆสีหน้าเรียบนิ่งแต่ดวงตานั้นฉายแววระแวดระวังและเจือด้วยความหึงหวงเล็กน้อย แม้เขาจะรู้ดีว่าใครคือเจ้าของหัวใจของณิชมนในตอนนี้แต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชายตรงหน้ายังคงเป็นคนสำคัญในชีวิตของลูกชายและก็เคยหวังจะเป็นคนสำคัญของเธอด้วย สวัสดีครับคุณกำธร เขาทักเสียงเรียบดวงตานิ่งแต่คมกริบ กำธรเงยหน้ามองคนตรงหน้าก่อนจะยิ้มบางยิ้มของผู้แพ้ สวัสดีครับคุณเอกภพน้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้าและการยอมรับในโชคชะตา เอกภพรับลูกชายจากอ้อมแขนของกำธรมาแนบอกน้องพีคยังไม่ทันหายตื่นเต้นจากเรื่องสไปเดอร์แมนมือเล็กๆยังโบกไม้โบกมืออวดของเล่นในถุงอยู่ตลอดเวลา ณิชมนยืนมองทั้งสองสลับกันสายตาเธอสะดุดอยู่ที่ใบหน้าของกำธรสีหน้าที่เก็บกลั้นไว้ไม่มิดราวกับจะเอ่ยบางอย่างแต่ก็ไม่กล้าพอจะพูดออกมา พี่พกเดี๋ยวพาน้องพีคเข้าไปในร้านก่อนนะฉันขอตัวคุยกับคุณธรสักครู่เธอเอ่ยเสียงเบา เอกภพหันมองเธอก่อนจะพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรเขาก้มลงหอมแก้มลูกชายเบาๆแล้วพาเดินเข้าไปในร้านโดยไม่หันหลังกลับมาอีก เหลือเพียงสองคนยืนอยู่ใต้ร่มไม้ใบไม่ไหวตามลมอ่อนๆคล้ายจะปลอบโยนใครบางคนที่หัวใจแหลกสลายอยู่ภายใน กำธรยิ้มให้เธออีกครั้งเป็นยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดและก็เศร้าที่สุดเช่นกัน เขาคือผู้ชายที่คุณคอยมาตลอด4 ปีใช่ไหม ชายหนุ่มถามออกไปทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าคำตอบคืออะไร ฉันมาได้รอเขาฉันยอมรับว่ายังตัดใจจากเขาไม่ได้ น้ำเสียงณิชมนเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและเห็นใจคุณธรฉันขอโทษขอโทษที่ทำให้คุณเสียเวลาขอโทษที่ หญิงสาวพูดยังไม่ทันจบกำธรก็รีบเอ่ยแทรกขึ้นว่า คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก ผมผิดเองที่รักคุณรักทั้งๆที่รู้ว่าคุณยังลืมผู้ชายคนนั้นไม่ได้ เขาพูดเบาๆแต่อารมณ์ในน้ำเสียงนั้นหนักแน่นพอจะทำให้หัวใจหญิงสาวสั่นไหว แม้ผมจะไม่ใช่คนที่คุณรักแต่ผมก็อยากให้คุณมีความสุขอยากให้น้องพีคเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณนะคะคุณกำธรขอบคุณที่คอยช่วยเหลือมาตลอดและเป็นเพื่อนที่ดีเสมอมา ณิชมนเสียงสั่นเครือ กำธรฝืนยิ้มพูดติดตลกว่าหากวันไหนถูกคุณเอกภะพรังแกคงจะวิ่งมาสบอกผมไม่ได้อีกแล้วนะ ณิชมนใจหายวาบทำไมคะพูดเหมือนคุณจะไปไหนไกลๆผมจะย้ายไปทำงานที่ปารีสนะครับทางบริษัทแม่เขาตามตัวนานแล้วแต่ปฏิเสธไปหลายครั้งเพราะยังห่วงคุณอยู่ตอนนี้คุณมีคนดูแลแล้วผมคงไม่ต้องห่วงอะไร ณิชมนยิ้มออกมายินดีด้วยนะคะคุณธรเป็นคนเก่งฝีมือดีต้องได้รับตำแหน่งสูงแน่ๆขอบคุณครับงั้นผมฝากคุณนิชลาน้องพีคให้ด้วยนะครับ ได้ค่ะ จากนั้นกำธรก็หันหลังเดินจากมาเขาเงยหน้ามองแสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้แสงอุ่นนั้นกลับรู้สึกเย็นเยียบสำหรับหัวใจที่กำลังแหลกสลาย ขอให้เธอมีความสุขนะนิด เขากระซิบกับสายลมบางครั้งการรักใครสักคนอย่างแท้จริงคือการยอมให้พวกเธอได้อยู่กับคนที่เธอรักแม้คนนั้นจะไม่ใช่เขาก็ตาม3 เดือนผ่านไป งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในไร่พพธาราสถานที่ซึ่งเอกภพสั่งปรับปรุงใหม่ตั้งแต่เรือนรับรองจนถึงสวนดอกไม้ที่เบ่งบานรับแสงแดดยามเย็น กลายเป็นฉากหลังแสนงดงามให้กับพิธีวิวาห์ที่อบอวลไปด้วยความรัก เจ้าสาวในชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ที่ปักลายลูกไม้ละเอียดอ่อนยืนอยู่กลางสวนใต้ซุ้มดอกไม้สดที่เธอชื่นชอบถักทอประดับเป็นโดมขนาดย่อมเหมือนเทพนิยาย เธอยิ้มเขินอายขณะเดินเคียงข้างมารดาเข้าสู่พิธีเฉลิมฉลองมงคลสมรสท่ามกลางเสียงปรบมือและแววตาเปี่ยมสุขของแขกเรือ เอกภพในชุดทักซิโดเรียบหรูยืนรอเธออยู่ปลายทางของทางเดินเข้าสบตากับณิชมนนิ่งนานราวกับต้องการให้ช่วงเวลานี้ตราตรึงไปชั่วชีวิต เมื่อพิธีการแต่งงานเสร็จสิ้นภายใต้แสงดาวที่เริ่มส่องประกายกลางผืนฟ้าแขกผู้มีเกียรติร่วมกันกล่าวอวยพรแชมเปญถูกเปิดขึ้นดนตรีคลาสสิกบรรเลงขับกล่อม บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงปรบมือและความอบอุ่นจากทั้งสองครอบครัว จากนั้นก็ได้เวลาส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอในห้องหอตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีแดงบานสะพรั่งเต็มห้อง เอกภพเปิดประตูห้องนอนอย่างนุ่มนวลแล้วหันไปอุ้มเจ้าสาวของเขาขึ้นในอ้อมแขนวางร่างเธอลงบนเตียงอย่างแผ่วเบา เขาค่อยๆย่อตัวลงนั่งข้างเธอมือหนาเอื้อมไปจับมือเล็กของเธอไว้แล้วโน้มตัวเข้าหาก่อนจะจุมพิษหน้าผากเธออย่างแผ่วเบา ริมฝีปากอุ่นเลื่อนไปสัมผัสแก้มและมาหยุดที่ริมฝีปากของเจ้าสาวปลายนิ้วเขาไล้เบาๆที่กรอบหน้าอย่างทนุถนอม ณิชมนหลับตารับสัมผัสนั้นอยู่ครู่ก่อนจะเบี่ยงหน้าออกเบาๆแล้วดันอกเขาอย่างนุ่มนวล แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเธอเอ่ยเสียงเบาหน้าแดงจัดขอฉันถอดชุดก่อน เอกภพชะงักไปนิดก่อนจะหัวเราะเบาๆในลำคอด้วยความเอ็นดูเขาเอื้อมมือไปจับมือเธอไว้ แล้วประคองเจ้าสาวลุกขึ้นจากเตียงอย่างแผ่วเบาดวงตาคมสบตาเธอแน่นิ่งและเอ่ยเสียงทุ้มพร่า งั้นผมช่วยนะ ณิชมนเบื่อหน้าหนีด้วยความเขินค่ะ เอกภพลุกขึ้นนั่งขอบเตียงให้เจ้าสวยแสนสวยของตนยืนระหว่างขาจากนั้นเขาก็เริ่มใช้มือปลดกระดุมเสื้อด้านหลังให้ณิชมน รูดเพียงครั้งเดียวชุดเจ้าสาวก็เลื่อนหลุดออกราวกับปอกกล้วยเหลือเพียงชั้นในที่เป็นปราการสุดท้าย มือเอกภพแต่ปลดมันช้าๆใช้เวลานานกว่าปกติช่วงหัวงอกเพื่อจะได้ไล้ผิวเนื้อเนียนนุ่ม ณิชมนเห็นเขากำลังเชยชมเรือนร่างเธอก็ไม่ได้ขัดขืน เอกภพเล่สายตามองร่างสุดเซ็กซี่ของภรรยาสาวจากลาดไหล่ถึงสะโพกมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่ดึงดูดใจเขาเหลือเกิน ชายหนุ่มมิอาจทนได้นานเขาก้มไปจูบแม้เนื้อเนียนเล่ขึ้นมาตามแนวสันหลังจนถึงไหล่ ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์อะไร รีอะไรตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง เอกภพหายใจกระชั้นหอบแนบซุกใบหน้าลงที่ลำคอภรรยาสาวบ่งบอกถึงความสุขเต็มอิ่ม วงแขนกอดตระกองณิชมนแล้วจูบลงที่ขมับเธออย่างรักใคร่หวงแหนตราบนานเท่านาน จบบริบูรณ์ หากชอบนิยายสนุกสนุกฟังเพลินๆได้ทุกวันกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
ฉันไม่รู้ทำไม ชีวิตจะมืดมน ราวกับล่องลอยไปตามสายลมรันลอยลอยลง อย่างไรจุดหมาย แต่ละวันที่ผ่านไป เหมือนชีวิตไร้ความหมาย เหมือนจะตายลงช้าๆที่เพียงที่หลับตาแนบไปในฝันยังอ้างว่าหมายในความรัก